ความรู้ฝั่งตะวันตก ที่เขาเรียกกันว่าแผนปัจจุบันปัจจุบันทุกวันเนี้ยครับ นะก็ปูพรมในการดูแลรักษา คนไทยมาตลอดเวลามา ก็จะรู้จักโรคนั้นสารพัดโรคร้อยแปดพันประการ โรคชื่อโรคทั้งหมดก็มาจากเขาทั้งสิ้นแหละครับ กรดไหลย้อนนี่ก็ใช่ เห็นไหมครับไมเกรนก็ใช่ นะ อะไรอีกอะ ไทรอยด์นี่ก็ใช่ เห็นไหม สารพัดร้อยแปดเยอะเหลือเกินชื่อโรค ใช่นะ เสร็จแล้วถามว่า เบาหวานนี่ก็ใช่อะ ความดันนี่ก็ใช่ ไขมันก็ใช่ นะหัวใจก็ใช่โรค เรื้อรังหมดพวกนี้ครับ ถ้าเรามีหลักคิดสักนิดหนึ่งว่าเออ ถ้าแผนตะวันตกหรือปัจจุบันมันดีจริงมันแน่จริงนะ มันจะมีเรื้อรังได้ยังไงวะใส่คำว่าว่าหน่อยตรงนี้เราไม่ฉุกคิดกันครับผม เพราะว่าการ พี อาร์ ประชาสัมพันธ์ให้กับบ้านเมืองในโลกใบนี้บ้านเมืองเราเด็กครับ ก็ไม่ตั้งหน่วยออกมาให้มันชัดเจน นะหน่วยงานไหนก็ พี อาร์ ใส่ตัวเองหมด สุดท้ายมาถึงวันนี้คำถามนะ ไอ้เจ้าโควิดคำเดียวนี่แหละครับ มันถามว่าปัจจุบันเอาอยู่ไหมทีเดียว ทั้งโลกใบนี้เอาไม่อยู่นะครับแผนปัจจุบันที่เขาว่าเนี่ย เราจะไม่มีทางเลือกเฉลิมมนุษย์นะชีวิตมนุษย์ไม่มีทางเลือกเฉลอ อ่า ไอ้ที่มันหนำใจมากที่สุดคือทางด้านแผนปัจจุบันเนี่ยออกกฎหมายเอาไว้คุมกบาลมนุษย์หมด พูดหนักๆหน่อยได้ไหมเนี่ย ขยับไปไหนก็ไม่ได้ อะไรผิดกฎหมายหมด ง่ายๆคือบ้านเราเนี่ยรู้จักคำว่าหมอแสงไหม แค่เนี้ย รู้จักป้าเช้งไหม เห็นไหมครับ คนเหล่านี้นะฮะที่จะมาช่วยได้อย่างง่ายดายเขามีต้องมีองค์ความรู้เฉพาะของเขาสิครับ ไม่เคยได้รับการสนับสนุนจากบ้านเมือง มีจะเตะตัดขาอย่างเดียว เสร็จแล้วพอเวลาจะมีการซื้ออะไรต่างๆนะสารพัดมันจะบ้าตายเพราะตรงนี้ แล้วบ้านเมืองจะล่มจมเพราะเรื่องของสาธารณสุขนี่แหละครับเพราะมันเกี่ยวกับมนุษย์โดยตรง ตั้งแต่แรกเกิดจนตั้งถึงวันตายอ่ะ ใช่ไหมครับ แล้วเราก็จับยัดกันทุกวันทุกวัน แล้วก็เอาไม่อยู่ แล้วก็ไม่หายขาดสักทีหนึ่งมีแต่ความสิ้นเปลืองทีนี้ครับ มีเท่าไหร่ก็ไม่พอครับท่านเอ๋ย ไม่ใช่ละวันหนึ่งข้างหน้าเนี่ย จะอยู่ยังไงลูกไทยหลานไทยอ่ะ ถ้าไม่มีหลักคิดไม่มีหลักวิธีคิดเลยเนี่ย ก็